มางานนะครับ เจ ดี Central สิบสอง สิบสอง นะครับ Best of Joy Best of the Year ครับผมก็เป็นงานที่ทาง เจ ดี Central เนี่ยอยากจะฉลองให้กับนักช็อปทุกคนที่ชอบช้อปปิ้งแบบเขาเรียกว่า สามร้อยหกสิบ องศาไม่ว่าจะมาที่งาน อย่างสมมติมางานวันนี้ก็จะมีแบรนด์นำกว่า สามสิบ แบรนด์ที่แบบมีโปรดีๆมานะครับมาให้พวกคุณได้ดู หรือบางคนชอบช็อปออนไลน์ก็ช็อปออนไลน์แบบโปรดีๆได้และที่สำคัญยังมีโชว์พิเศษทางช่อง สาม ด้วยที่จะ on air วันที่เอ่อเขาเรียกว่าคืนวันที่ สิบเอ็ด ไปถึง สิบสอง ครับผมสี่ทุ่มห้าสิบห้าเจอกันได้ทางช่อง สาม ครับเป็นเป็น
เจออะไรยังไงครับ
มันเป็นไลฟ์มันเป็นไลฟ์ทีวีโชว์ครับผมอ่า เจ ดี Central ที วี Show เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นก็จะเจอผมเจอนักแสดงหลาย ๆ ท่านอย่างเช่นพี่คุณมิ้นท์ชลิดานะครับคุณบัวรินทิพย์น้องมีนก็จะไปด้วยกันนะครับ ก็อยากดูความสนุกสนานเฮฮาแล้วก็ได้โปรดีๆ ก็ดูกันได้ในวันนั้นครับ
วันนี้มาร้องเพลงเป็นการเรียกน้ำย่อยใช่ไหมครับ
วันนี้คือมาโชว์ว่าวันนี้ขนาดนี้แล้ววันนั้นผมและนักแสดงทุกคนจะเต็มที่แค่ไหนครับผมในการที่จะนำโชว์ดีๆมาให้นักช็อปทุกคนของ เจ ดี Central ครับ
ส่วนตัวเราเป็นคนชอบช้อปปิ้งอะไรอย่างนี้อยู่แล้วไหมครับ
อยู่แล้วครับผมว่าทุกคนเดี๋ยวในในชีวิตนี้นะครับ และในช่วงนี้ต้องช้อปปิ้งอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นมาที่ห้างหรือจะเป็นออนไลน์นะครับ
ครับ
ยิ่งเขาเรียกว่าช่วง สิบสอง สิบสอง เนี่ยมันจะมีโปรดีๆ แต่ผมบอกเลยว่าของ เจ ดี Central เนี่ยดีแน่นอน เพราะว่าของ เจ ดี Central ซื้อของออนไลน์มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมหมายถึงว่าของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากทาง เจ ดี Central เพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนลองโหลดแอปเข้ามาดูครับ มาดูว่ามีโปรอะไรบ้าง แล้วก็สินค้าบางคนถ้าเกิดอยากชอบมาช็อปกับที่ก็มางานวันนี้ได้มีถึงวันที่ สิบสี่ ครับผม
ครับวันไหนนะอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับวันไหนที่จะโชว์แบบคนนักแสดงเรามาดูอะไรเงี้ย
ไปนะฮะ
ฝากฝากแฟน
โอเคครับก็วันที่สำหรับของทีวีโชว์นะครับ ก็วันที่ สิบเอ็ด นี้สี่ทุ่มห้าสิบห้าทางช่อง สาม นะครับ จะมีรายการ เจ ดี Central สิบสอง สิบสอง ที วี Show นะครับ ก็ไปรอดูกันได้ว่าจะมีโปรดีๆอะไรบ้าง และสำหรับงานวันนี้นะครับ ก็เริ่มวันนี้เป็นวันแรก ยาวไปถึงวันที่ สิบสี่ นะครับ ก็รอดูแล้วก็มาดูว่าโปรโมชั่นอะไรที่คุณถูกใจบ้างจาก เจ ดี Central ครับ ขอบคุณครับ
ๆส่วนเจมส์ก็มีดนตรีในหัวใจเหมือนกันครับ TikTok
อ่า
เรา
ก็หลายๆท่านก็ก็ถามเรื่อง TikTok ครับผมเพราะว่าก็เป็นกิจกรรมในกองที่จะทำบ่อยๆกับพี่อ้นแล้วก็เพื่อนๆ แต่ส่วนใหญ่ก็คือทำมันพอสนิทกันมันก็สนุกสนานแล้วก็ทำได้ครับผม
ครับมันคิด
หลายคนไม่ไม่ค่อยเชื่อว่าเอ้ยเจมส์จะเล่นแนวนี้ด้วยอะไรอย่าง
เออ
ใช่ไหมครับ
เพราะว่าเราห่างจากโซเชียลเหมือนแบบว่าไม่ค่อยเข้าถึงโซเชียล
ไม่ส่วนตัวเองอาจจะไม่ค่อยได้โซเชียลมากแต่ว่าพอพออยู่ใน
เออ
ไอ จี คนอื่นเนี่ยมันเป็นเหมือนเขาเรียกว่า เหมือนว่าเขาเป็นครีเอทีฟเราเราทำตามพวกเขาแล้วเราก็สนุกและ enjoy กับการทำกิจกรรมพวกนี้เพราะว่ามันทำให้การเข้าฉากกันในละครมันเหมือนพอมันสนิทขึ้นมันก็เล่นได้ดีขึ้นครับ
เหมือนเป็นการคลายอารมณ์ก่อนเข้าฉากนี้หรือเปล่าครับ
แน่นอนครับก็อย่างที่ผมบอกว่าแบบมันทำให้แบบทุกคนมันสนุกสนานใกล้ชิดขึ้น แล้วก็ด้วยละครเรื่องนี้เป็นละครผีและมี comedy ด้วยมันต้องสนิทกันแล้วก็รู้จักกันให้มากๆครับ ก็เลยมีนัดกินข้าวกันตลอดเวลามีเล่น TikTok กันตลอดเวลาครับ
feedback feedback จากแฟนคลับยังไงคะชอบหรือว่าตกใจ
ก็ช่วงนี้ก็มีแต่คนพูดถึงเรื่องผลงาน TikTok ผมครับ หลายๆท่านบอกว่าอยากอยากอยากดูอีก เอ่อไม่ใช่แค่แฟนคลับนะบางทีเราไปตามร้านอาหารอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าแบบอยากอยากดู TikTok ของพี่อีกอะไรอย่างเงี้ยผมบอกรอรอแป๊บนึงครับเดี๋ยวรอพี่อ้นคิดก่อน
พอเห็นดนตรีนี่มันขยับแข้งขยับขากับตัวเองเลยไหม
โอ้ยมันไม่ขนาดนั้นนะครับกว่ากว่าจะออกมาแต่ละคลิปได้นี่มีการเตรียมกันนะครับเตรียมแล้วมีการซ้อมกันไม่ได้ไม่ได้แบบธรรมชาติขนาดนั้นครับผม
ส่วนใหญ่ใครเป็นคนคิดคอนเทนต์ครับในแต่ละ
ก็จะมีเอ่อพี่อ้นพี่ฟอยพี่แพท ใช่แล้วเราก็เรามีหน้าที่ทำให้ทำให้เต็มที่ครับนั่นเอง
เรามีนะ
คือเราอยากทำจริงๆ ไม่ได้ถูกบังคับเนาะ
ไม่มีเอาจริงเรื่องแบบนี้ไม่มีใครบังคับกันได้หรอกครับเราเรา happy ที่จะอยู่กับเพื่อนๆอยู่กับพี่ๆแล้วก็สนุกสนานไปกับเขาถ้าเกิดเพราะว่ามันก็ไม่ใช่อะไรที่เสียหายมันก็เป็นอะไรที่อย่างที่พี่บอกว่ามันเป็นการผ่อนคลายก่อนจะทำงานด้วยซ้ำไปครับ
หลังจากที่เราได้มาคลุกคลีกับโซเชียลแล้วทำให้เราอยากเล่นมากเพิ่มขึ้นไหมเจมส์แบบ
หมายถึง TikTok เหรอครับ
เรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็ถ้าเรื่องเรื่องโซเชียลก็มี ไอ จี อยู่แล้ว แต่ก็ไม่ค่อยได้ลง
เออ
TikTok ก็ผมไม่เปิดเองครับเพราะว่าไม่ได้เป็นคนครีเอทีฟแน่นอนแต่ว่าถ้ามีคนมาชวนเล่นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเรายินดีที่จะเล่นด้วยแน่นอนครับ
แล้วเคยคิดที่จะเปิดเป็นของตัวเองไหมครับเพราะว่ากระแสตอบรับมันดีขนาดนั้นนะเจมส์
TikTok ครับ เอาไว้เป็นอย่างนี้ดีกว่าเป็นกิมมิคให้ให้อยู่ใน TikTok ของคนอื่นดีกว่าให้ให้เปิดเองเดี๋ยวมันจะเหมือน ไอ จี ที่แบบไม่ค่อยลงไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าเราก็ยังไม่เข้าถึงโซเชียลมากขนาดนั้นถูกไหม
ก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วครับกว่าผมจะเปิด ไอ จี ได้ก็ต้องนาน มันก็แสดงว่าแบบเราก็เป็นคนแบบ อาจจะไม่ได้อ่าเขาเรียกว่า socially active ตลอดเวลาแต่ว่าเข้าใจแล้วก็ ยินดีที่จะเล่น TikTok แล้วก็เล่นกับคนอื่นครับผม
แต่เราไปเล่นร่วมแจมกับคนอื่นเงี้ยเราก็ถูกยกให้เป็นดาว TikTok เงี้ยเราโอเคไหมอ่ะ
โอเคครับดีใจครับก็อะไรก็ตามที่เราทำเป็นผลงานแล้วคนดูดูแล้วชอบเนี่ยเราเราดีใจหมดแล้วครับแต่อาจจะไม่ได้อย่างที่บอกอาจจะไม่ได้เปิดเป็นของตัวเองอาจจะเล่นแล้วก็ไป featuring กับคนอื่นมากกว่าครับ
เราเพื่อนเพื่อนดาราอย่างเงี้ยไม่ชวนเหรอเจมแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแฟนๆยังชวนแบบว่าอยากให้มาเปิดเป็นของตัวเองอะไรเงี้ย
ชวน TikTok ใช่ไหมครับ
เออ
ก็ มีถามนะครับก็อย่างทุกคนเนี่ยทุกคนก็สงสัยว่าเมื่อไหร่จะเปิดแล้วเราก็อย่างคำตอบก็คล้ายๆตอนนั้นเปิดเรื่อง ไอ จี ครับไม่รู้จะลงอะไรครับไม่รู้จะลงไม่รู้จะเริ่มยังไงจริงๆถ้าเกิดถ้ามีคนเริ่มก่อนมีคนช่วยคิดก็ยินดีเล่นด้วยครับ
อ๋อก็อาจจะใจอ่อนแหละเนาะใช่ไหม
ก็ก็ดูไปเรื่อยๆขนาดไอ
ในวันข้างหน้าเออ
จี ยังใจอ่อนใช่ไหมครับอ่าดูไปเรื่อยๆครับดูไปเรื่อยๆเออเป็นเรื่องของอนาคตไปอาจจะเล่น
เออ
TikTok ตอนนี้ทุกคนเลิกเล่นแล้วก็ได้
แต่เราได้เช็ค feedback ของตัวเองหรือว่ามีพี่อ้นอะไรเงี้ยมาบอกไหมครับว่ายอดวิวอะไรเงี้ยมันเยอะขนาดไหนเลย
บอกบอกครับบอก บอกครับบอกบอกว่าชื่นชอบบอกว่าเป็นดาว TikTok ไปแล้วแล้วก็ดีใจครับดีใจที่แบบคนเอ่อสนุกสนานกับสิ่งที่เราสนุกสนานในกองไปด้วยครับผม
หรือเป็นเพราะเจมส์นักเป็นนักแสดงสมทบทำให้ยอดวิวพี่อ้นแบบเยอะอีกแล้วอะไรอย่างงี้
โอ้ย ยอดวิวของพี่ๆเขาเยอะอยู่แล้วครับผมเปิดเองอาจจะสู้พี่ๆเขาไม่ได้ครับผมนี่
เออ เออแต่ก็ยังไม่ยอมใจอ่อนแหละเนาะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันครับผม
พอเจมส์ตอนนี้เหมือนหุ่นจะ firm ขึ้นเรื่อยๆด้วย
ไปนะครับ
เหมือนหุ่นจะ firm ขึ้นเรื่อย
หุ่น firm ขึ้นเรื่อยๆก็ก็มีส่วนนะเพราะว่าออกกำลังกายตลอดเวลาครับด้วยละครด้วยพอลุกต้องโตขึ้นพอต้องแบบ ไหนๆมีเวลาก็พยายามออกกำลังออกกำลังกายให้ได้ทุกอาทิตย์ให้สม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ยครับ
ๆอันอันนี้ไม่ได้มีโปรเจกต์อะไรเป็นพิเศษ
โปรเจกต์มีตลอดแหละครับแต่ว่าหมายถึงว่าเราก็อยากทำให้ตัวเองแบบ แข็งแรงสุขภาพดีหุ่นดีตลอดเวลาให้การทำงานที่มันแบบให้มันออกมาแล้วแบบดูดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเพื่อแบบเตรียมรับงานอะไรต่างๆเลยที่จะเข้ามาตอนนี้เรา
ด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นโบนัสให้ร่างกายให้ชีวิตตัวเองด้วยครับเราหุ่นดี ร่างกายแข็งแรงสุขภาพดีมันก็เป็นโบนัสให้ตัวเองไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ปวดหลังไม่ปวดนู่นไม่ปวดนี่อะไรอย่างงี้ครับ
อันนี้ firm หรือ lean ขึ้นครับในสำหรับเราที่ต้องทำอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็ น้ำหนักเอ่อน้ำหนักไม่ได้เพิ่มนะครับน้ำหนักก็จะอยู่ประมาณเท่าที่เคยอยู่อยู่แล้วแล้วก็อาจจะเป็นแบบเป็น feel lean ขึ้นมากกว่าครับผมเพราะเราก็ไม่ได้เล่นอะไรที่หนักมากๆไม่ค่อยได้โพสแบบเล่นอะไรหนักๆก็จะแต่ก็จะมีที่เล่นมาตลอดสองปีที่ผ่านมาครับ
แล้วพอใจไหมครับกับตอนนี้อะไรเงี้ย
เออตอนนี้ก็พอใจแล้ว
ผมก็ happy จริงๆ happy ตั้งแต่ปีแรกแล้วครับ พอเรา happy เราก็เลยทำต่อไปเรื่อยๆครับมันเป็นโปรแกรมที่ที่เราทำทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ออกกำลังกายที่เรา จะสองถ้ามีเวลาว่างสองก็ก็เอาแพ็กเกจเขาเรียกว่าอะไรโปรโมชั่นเอ้ยไม่ใช่ เรียกเอ่อเอาแบบ โปรแกรมของสองวันถ้าว่ามีเวลาว่างสามวันก็เป็นโปรแกรมสามวันอะไรอย่างเงี้ยครับเทรนเนอร์เขาคิดไว้ให้แล้ว
นอกจากฟิตเราควบคุมอาหารไหมครับหรือว่าไม่
ก็มีบ้างครับผมมีแบบกินให้อะไรที่เราไม่แพ้อะไรที่มันไม่ได้เป็นแบบ ไขมันหรือคอเลสเตอรอลเยอะเราก็ควรจะระวังครับผม
มันต้องเพิ่มกล้ามหรือเพิ่มหุ่นหรือเพิ่ม six pack อะไรอย่างงี้ไหม
มันก็ไม่ต้องเพิ่มหรอก
กูอยากได้อะไรอยากได้อะไรเรา
คือเราเราแค่อยากร่างกายแข็งแรงอยากคุณอยากเอ่อ อยากทำทุกอย่างให้ดีที่สุดอยากแข็งแรงแล้วก็ ไม่ว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนก็ให้มันเป็นแล้วแต่ว่าขอให้เราได้ทำอย่างสม่ำเสมอก็เพียงพอ
feedback จากแฟนๆว่าไง
ก็จากรูปที่ได้โพสต์ไปจากละครที่ฉากละครที่ถ่ายไปเขาก็ happy กันครับหมายถึงว่าทางละครก็โอเคแฟนๆก็ทักว่าเออผอมลงบางทีผอมไปนะซื้อช็อกโกแลตมาให้กินอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่
ต้องโชว์บ่อยขึ้นไหมครับเพราะเราหุ่นดีแล้ว
เมื่อมีโอกาสครับเมื่อเมื่อคนจ้างงานอยากให้โชว์ครับผมเราคงไม่โชว์เองเป็นปกติ
เออ อ๋อ แล้วไม่ไม่ไม่ขายในอินสตาแกรมหรอหรออะไรอย่างเงี้ยลงรูปไงจะได้มี
เออ ลงสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ลงไปแล้วตอนตอน
เออ ไม่ลงอีก
ถ้ามีโอกาสถ้ามีโอกาสก็จะลงครับอย่างเช่นไปทะเลอะไรเงี้ยก็จะลงแต่ถ้าไม่มีโอกาส เราก็ปกติยังไม่โพสเลยจะให้มาโพสอย่างนี้อาจจะอาจจะเขินนิดนึงครับแต่ก็ถ้ามีโอกาสก็จะก็จะลงเป็นไลฟ์สไตล์ของตัวเองบ้างครับ
โอเคครับมีใครอีกไหมโอเค
ใช่ แล้วพี่ๆสบายดีกันไหมครับ
เอางานละครปีหน้าเจมสองเรื่องต่อๆกัน
ใช่นะครับ
งานละครปีหน้าของเราสองเรื่องต่อๆกัน
ใช่มีสองเสน่หากับคิมเบอร์รี่แล้วก็ดวงตาที่สามกับกับมิวครับผมใช่ก็ถ่ายจบไปแล้วเรื่องนึงอีกเรื่องนึงใกล้จบแล้วครับถ่ายอยู่ครับ
เป็นยังไงบ้างหนักหน่วงยังไงบ้าง
เรื่องของน้องคิมจะได้ดูก่อนใช่ไหม
ใช่ครับของคิมน่าจะได้ดูก่อนนะเพราะว่าถ่ายจบไปแล้วแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงตัดต่ออยู่ครับได้เห็น teaser บ้างแล้วส่วนกับมิวก็ถ่ายอยู่น่าจะประมาณอีก สองสาม เดือนได้ดูกันครับ
เจมส์กดดันไหมเพราะละครของเรากับคิมมันเป็นเรื่องคาดหวังของช่องวันเหมือน ในไตรมาสแรกเลยว่าเรตติ้งจะต้อง
กดดันไหมผมเชื่อว่าทุกคนทำงานก็ต้องกดดันอยู่แล้วแหละครับแต่ว่ากดดันว่าเรา เราจะทำได้ไม่เต็ม ไม่ไม่เต็มที่แต่ว่าผลจะออกมายังไงอ่ะมันเป็นมันเป็นเรื่องที่เรา control ไม่ได้ครับเราแค่ control ตัวเองว่าทำงานให้ดีที่สุดอย่างเช่นแบบพร้อมที่จะถ่ายละครพร้อมที่จะเข้าฉากเข้าบทอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้คือสิ่งที่เรา control ได้แต่ว่าถ้าอย่างเรื่อง feedback อะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เรา control ไม่ได้เราก็ไม่ไปไม่ไปซีเรียสแล้วก็ไม่ไปกดดันตรงนั้นครับ
คาดหวังเยอะไหมคุณเจมส์กับสองเรื่องที่เรากำลังจะ on air
คาดหวังอยากให้คนดูแล้วดูแล้ว happy ดูแล้วสนุกกับสิ่งที่ ละครแต่ละเรื่องเนี่ยพยายามนำเสนอครับคาดหวังว่าเขาดูแล้วเขาจะได้รอยยิ้มกลับไปแค่นั้นเองไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้อง เอ่อมีผลต่อจาก ในในเรื่องงานในอนาคตเพราะว่า ผมว่าถ้าเกิ กิดสมมติงานออกมาแล้วคนดูชอบทุกอย่างก็โอเคแล้วครับ ครับ
อยากได้หมายกี่ใบล่ะ